สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน อ่า พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่โชคดีแล้วสำหรับคนที่คอยโชคคอยวาสนาเนาะ ชอบเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้คือวันที่ สิบห้า นะครับ วันที่ สิบห้า ที่ สิบห้า วันพุธที่ สิบห้าวันนี้ก็จะมาพูดถึงผู้นำที่สุดยอด อ่า ผู้นำที่สุดยอดนะครับ ผู้นำที่สุดยอดข้อที่หนึ่งคือผู้นำที่มิใช่ ไร้ที่ติ อ่า ผู้นำที่มิใช่ไร้ที่ติ หรือผู้นำที่แบบว่าไม่มีที่ติอ่ะ เป็นไปไม่ได้ครับ มนุษย์อ่ะ ตราบใดที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ปุถุชนคนธรรมดาย่อมมีที่ติเป็นธรรมดา แต่การที่ผู้นำที่ อ่ารู้ว่า อะไรบกพร่อง อ่า อะไรบกพร่อง อะไรควรพัฒนา อะไรควรปรับปรุง อะไรควรแก้ไขนั่นแหละครับ ถือว่าเป็นสุดยอดของผู้นำแล้ว นอกจากนี้ผู้นำจะต้องรู้จัก ชมเชย รู้จักกระตุ้น รู้จักแสดงความยินดี แล้วก็ชื่นชมความโดดเด่นของผู้อื่นด้วยนะครับ ข้อที่สอง ผู้นำ ที่ดีเนี่ยไม่ใช่พรสวรรค์นะฮะ แต่ว่าเป็นพรแสวง หมายความว่าไงครับ หมายความว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมที่จะเป็นผู้นำได้ตลอดแล้วครับ อยู่ที่ว่าเรานั้นน่ะ เป็นพวกที่ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาใฝ่พัฒนาหรือไม่ หรือว่าพวกเราประเภทแบบยอมแพ้ชีวิตหรือเปล่า จำยอมต่อชะตาชีวิตหรือไม่ แต่ถ้าเราลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนตัวเอง ว่าเราไม่มีความรู้ เราไม่มีการศึกษา เราต้องพัฒนาตัวเอง เราต้องหาข้อมูล ต้องปรับปรุงตัวเองครับ แต่ถ้าเรายอมแพ้ต่อโชคชะตา มันก็ ยอมแพ้ต่อโชคชะตาได้แค่นั้นนะครับ เราก็ไปไม่ถึง อ่า เราก็ไปไม่ถึง แต่ถ้าเราคิดว่า ทำไมคนอื่นเขาทำได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ อ่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน อ่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนครับ ต้อง สู้ให้ได้ครับ เพราะคนเราเกิดมา มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ เกิดมาแล้วจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดมาแล้วจะเก่งทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดมาแล้วโอ้โหสามารถอ่านออกเขียนได้เลยเป็นไปไม่ได้ฮะ ต้องเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกซะก่อนนะครับ ต้องเรียนรู้ซะก่อนนะ ต้องเรียนรู้ซะก่อน เพราะฉะนั้นพร สวรรค์หรือจะสู้พรแสวงครับข้อที่สามก็คือผู้นำคือผู้สร้างแรงบันดาลใจนะคนที่จะมาเป็นผู้นำคนเนี่ยนะไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวไม่ใช่มีความรู้อย่างเดียวไม่ใช่มีแค่ความสามารถอย่างเดียวแต่ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานสร้างแรงบันดาลใจให้กับองค์กรสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ตามด้วย ผู้ตามที่จะเกิดความฮึกเหิมพอผู้ตามเกิดความฮึกเหิมแล้วตรงนั้นแหละครับมันก็ทำให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอ่ามันมีเรื่องเล่าเหมือนกันนะอ่าสมัยที่ พระนเรศวรน่ะท่านจะออกทัพจับศึกเนี่ยนะ ก็จะพาทหารทั้งหลายทั้งปวงแม่ทัพนายกลองเนี่ยมาไหว้พระสวดมนต์นะมาไหว้พระสวดมนต์ อ่าพอไหว้พระสวดมนต์ด้วยความศรัทธาเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับพอมาไหว้พระสวดมนต์ก็อธิษฐาน พระองค์ใหญ่คือสมัยโบราณเนี่ยมันไม่มีเทคโนโลยีเนาะมันไม่มีเทคโนโลยีไม่มีสื่อไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ ความศรัทธาอย่างเดียวครับ พอมาไหว้พระสวดมนต์องค์ใหญ่ปุ๊บก็ได้ยินว่าเราจะชนะ อ่าตอนนั้นนะครับโอ้โหเหมือนกับว่ามีสิ่งที่พูดออกมาจาก ปากของพระพุทธรูป ก็เกิดความศรัทธาว่าโอ้โหแสดงว่าการรบทัพจับศึก คราวนี้เราต้องชนะแน่นอนเราต้องพิชิตศัตรูได้แน่นอนเพราะว่าขนาดเทพเทวดายังมาพูดให้เราได้ยินทุกคนเลย นะฮะแต่ว่า สุดท้ายนะพอไปออกทัพจับศึกก็ได้รับชัยชนะกลับมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับแม่ทัพนายกองหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ผู้ตามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ผู้นำจะต้องรู้จักการสร้างแรงบันดาลใจครับสวัสดีครับ